สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้นะครับมีข่าวคราวของเจ้าเหม็ดนะครับมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับนักฟุตซอลของทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งไปสร้างผลงาน นะครับเลื่องลือเลยนะครับใน ยุโรปคือที่สเปนนะครับ โดยครั้งนี้นะครับการชิงแชมป์นะครับใน ลีกของสเปนนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในแมตช์แรกนะครับ มูฮัมหมัดของเรานะครับเจ้าเหม็ดเนี่ยกองหน้าไทยก็พาทีม ในลีกนะครับฟุตซอลของสเปนคือจิมบิคา ตาเกนานะครับชนะบาร์เซโลนาไปในนัดแรกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสามารถชนะอีกนัดหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ครองแชมป์ในปีนี้ไปนะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่นะ สำหรับนักฟุตซอลของไทย ซึ่งสเปนไม่ธรรมดาเลยนะครับและบาร์เซโลนาเนี่ยถ้าเป็นฟุตบอลชุดใหญ่ก็คือทีมอันดับ top ๆของโลกเลย นะครับแน่นอนครับฟุตซอลเขาดีแน่ๆแหละ แล้วก็น่ายินดีอย่างยิ่งครับที่นักฟุตซอลไทยนะครับศูนย์หน้าอย่างเจ้าเหม็ดเนี่ยไปสร้างผลงาน ค่อนข้างที่จะลือลั่นนะในยุโรป สะเทือนไปทั้งโลกแล้วครับทำให้ในวงการฟุตซอลในโลกนี้เนี่ยตอนนี้ไม่มีใครรู้จักมาไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าเหม็ดแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีนะครับสำหรับวงการฟุตซอลไทยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยลุ้นนะครับลุ้นให้ได้แชมป์ที่สเปนแล้วกันครับ ก็มาพูดถึงเรื่องนะครับฟุตบอลไทยของเราต่อนะครับ หลายคลิปที่ผ่านมาก็พยายามที่จะพูดคุยนะครับ ในสิ่งที่ มันน่าจะเกิดขึ้น ด้วยความห่วงใยรักและหวังดีต่อวงการฟุตบอลไทยของเราครับ ในฐานะที่แฟนบอลเราเป็นแฟนบอลเนี่ยนะครับ ผมเชื่อนะว่าแฟนบอลไทยทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าสักแต่ดูบอลเชียร์ให้ชนะแพ้เฉยๆเนี่ย แต่ผมเชื่อนะว่าณวันนี้นะแฟนบอลไทยที่เชียร์ทีมชาติไทยของเรานะส่วนใหญ่เลยเนี่ย จะมีความเข้าใจนะในทีมชาติไทยของเรา แล้วก็แม้จะแพ้เราก็เชียร์ นะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะเชียร์เฉพาะตอนชนะผมคิดว่า แฟนบอลไทยคงเลิกเชียร์ไปนานแล้ว แต่ตอนนี้แฟนช้างศึกทั่วประเทศเนี่ยที่เขายังรักห่วงใยแฟน ทีมช้างศึกกันอยู่เนี่ยก็เนื่องจากนะครับ ความเข้าใจนะครับแล้วก็การ มี passion ในความรักทีมชาติประเทศชาติ แล้วก็เยาวชนของไทยเรานี่แหละ นะครับ และสิ่งที่ผมพูดมาเรื่อยๆเนี่ย เป็นเรื่องของระบบหนึ่งนะในย่านเอเชียของเราคือ Japan Way เนี่ย ซึ่งมันทำให้นักเตะ ที่นะครับมีสภาวะแวดล้อมสภาพร่างกายที่ด้อยกว่ายุโรป แน่นอนครับเรามีสภาพที่ด้อยกว่าอาหรับตะวันออกกลาง ทางด้านสรีระร่างกายนะครับ ระบบสังคมเราก็ไม่เหมือนกัน นะครับ แต่กับญี่ปุ่นเรามีส่วนคล้ายคลึง และที่นี้ผมพยายามมาวิเคราะห์เรื่อง Japan Way ให้ท่านฟังโดยง่ายเห็นภาพ และที่จริงแล้วตอนนี้เนี่ย ในวงการฟุตบอลไทยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ใน way ที่ผมบอกว่ามันควรจะเป็นเนี่ย นะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเวลาอีกแล้วครับ เราจะตกรอบนะครับ50-50ผมคิดว่ามากกว่า50ด้วยประมาณตกรอบสัก70อะโอกาสที่เราจะรอดในทัวร์นาเมนต์ major เนี่ยมีเพียง 30% 4 แมตช์ที่เหลือเราจะแพ้หรือเสมอไม่ได้เลย และแมตช์สุดท้ายเราต้องยิงเติร์กเมนิสถานได้ถึง3ลูกเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก ยากแล้วก็ผมถือว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณ 70% ที่มีโอกาสตกรอบ และมีโอกาสเข้ารอบเพียง 30% และตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ไอ้เรื่องแพ้เรื่องชนะตกรอบไม่เท่าไหร่ แต่ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ย นะครับมันจะส่งผลต่อฟุตบอลโลกปี 2030 ซึ่งถ้าเราไม่นะครับรีบทำตอนนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นฟุตบอลโลกปี 2034 ถัดไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งฟุตบอลโลกปีหน้าเราก็ฟาวไปแล้วนะ 2026 เนี่ย มันก็จะกลายจาก 5 ปีมันก็จะกลายเป็น 9 ปี และสิ่งต่างๆที่เราหวังไว้เนี่ย ผมคิดว่านะ ในอุดมคติของเราต้องยอมรับนะว่าตอนนี้ อุดมคติของฟุตบอลไทยเนี่ย นะครับมันไม่สามารถจะเป็นเอกภาพ แม้กระทั่งนะคนในวงการฟุตบอลนะอย่างกูรูฟุตบอลนะครับ โค้ชที่มีประสบการณ์หรือนักข่าว หรือคนของสมาคม หรือทุกคนที่มีบทบาทหน้าที่ ในวงการฟุตบอลเนี่ย ดูแนวคิด ถึงแม้ว่าจะมุ่งไปสู่การพัฒนาเหมือนกัน แต่ผมคิดว่ายังอยู่คนละแนวคิดกันเยอะ นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไม่มีธรรมนูญฟุตบอลหรือนะครับข้อเท็จจริงที่มันถึงที่สุดเนี่ย ในการที่จะทำให้ยอมรับทุกฝ่ายและดำเนินการให้ตรงไปตรงมาเข้าสู่เป้าหมายเหมือนกับ Japan Way ที่เขาร่วมใจกันทั้งประเทศทำในแนวทางเดียวกัน ซึ่งแนวทางเขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันได้ผลและเขาก็ทำได้จริงด้วย จุดนี้ต่างหากครับเป็นจุดที่เป็นประเด็นสำคัญตอนนี้ ผลกระทบนะครับต่อการไม่ได้ไปฟุตบอลโลกปี 2030 จะใหญ่หลวงมาก เพราะว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายในการพัฒนาเยาวชนในการพัฒนาลีกต่างๆ ในการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างภายในเราเนี่ย เราไม่มีธรรมนูญฟุตบอลที่เป็นเอกภาพ ที่ถึงที่สุด นะครับ มันทำให้ต่างคนต่างคิด และแน่นอนครับ ถ้าเราจะมุ่งไปสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 เราจะต้องทำให้เป็นเอกภาพเดี๋ยวนี้ นะครับ ด้วยเป้าหมายที่ตรงที่สุด แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำใช่ไหมครับ เราต่างคนต่างคิดไปแบบนี้อีก เราคิดว่าจะได้ไปปี 2034 หรือ 38 เอาพูดง่ายๆว่าอีก 9 ปีนะครับ หรือว่าอีก 11 ปี 12 ปีเนี่ย โอ้โหครับ ระยะเวลาขนาดนั้นท่านลองคิดดูว่าไม่ต้องนะครับคนทั้งวงการฟุตบอลหรอก เอาแค่นักเรียนนะในกลุ่มก็ได้ไม่ต้องถึงในชั้นนะ จัดกลุ่มนักเรียนสัก10 คนเนี่ย แล้วไม่มีกฎระเบียบอะไรเลย ไม่มี passion ไม่มี roadmap ที่แน่นอน ไม่มีธรรมนูญในการที่จะต้องยึดถือ พูดง่ายๆว่าจรรยาบรรณไม่มีที่จะทำแบบไหนแบบไหนเนี่ย เด็กแค่5 คน 10 คนในกลุ่มเนี่ย ถ้าเวลาไม่ต้องรอถึงปีหนึ่งนะ อันนี้เราพูดกันถึง 9 ปีนะที่เราจะไปฟุตบอลโลกทั้งถัดไป 3-4 ว่าเราจะพัฒนาเยาวชนไปแบบนั้นแบบนี้ ถ้าไม่มีธรรมนูญฟุตบอลครอบคลุมไว้อยู่เอาแค่เด็ก10คนเนี่ย หรือคน10คนในกลุ่มเนี่ย ถ้าไม่มีกฎนะครับไม่มีสิ่งที่ถูกต้องที่สุดที่เป็นเอกภาพแล้วเนี่ย ผ่านไปแค่ไม่ถึงวันหรอกครับ ก็ไปคนละทางแล้ว นะพอจะนึกภาพบอกนะผมถึงบอกว่าไอ้ที่เราวาดหวังกันไว้ว่าเราจะต้องพัฒนาให้ดีที่สุดภายใน เพื่อจะไปฟุตบอลโลกครั้งต่อไปหรือดีขึ้นเพื่อจะไล่ทันญี่ปุ่น มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าอุดมคติสูงสุดเรายังไม่มี อุดมคติสูงสุด และเราจะต้องยอมรับความจริงสิ่งหนึ่ง นะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันต้องใช้ทุนและนะครับมันต้องใช้องค์ประกอบทางด้าน passion อุดมคติที่สูงมาก ดังนั้น Japan Way หรือระบบของญี่ปุ่นเขาจึงขีดโครงกลมครอบครัวฟุตบอลคือทัศนคติที่ตรงกัน เป็นหนึ่งเดียวนะผมอ่านอย่างชัดเจนแล้วนะ ใน Japan Way เขาเน้นไว้เลยครับว่าจะต้องนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้ ที่นะครับ มีความรู้ร่วมกันในลักษณะไปแนวทางเดียวกัน มันถึงจะได้ครับ แต่ถ้าเกิดต่างคนต่างคิดนะครับแค่คิดเรื่องการพัฒนากับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยก็คิดไปคนละทางแล้ว ถ้าปล่อยไปอีก 4-5 ปีถึงฟุตบอลโลกปี2030 ก็ล้มเหลว ถ้ายิ่งปล่อยไปถึง 2034 ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีอะไรที่ทรงพลังมากพอที่ทำสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดในรายการเนี่ย ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรครับ นะครับผมไม่ใช่โค้ชผมไม่ใช่คนเก่งอะไรมากมายแต่ผมเป็นคนที่มองเห็นแค่นั้นเองครับ เรามองเห็นเราก็มาเล่าสู่กันฟัง ไอ้สิ่งที่มันจะทำได้ตรงประเด็นที่สุดตอนนี้นะ ผลักทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราให้เป็นทีมโปรและส่งเข้าไปฟุตบอลโลกพื้นที่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้เร็วที่สุด ซึ่งตอนนี้รถไฟขบวนที่เราพอจะเกาะขึ้นได้นี่คือ 2030 และการตกรอบเอเชียนคัพใน4แมตช์สุดท้ายเนี่ย มันจะไม่เป็นผลดีต่อการไปฟุตบอลโลกปี 2030 เลยมันจะทำให้แรงเหวี่ยงเราลดลง นักเตะนะครับ passion จะหาย ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจหรือว่ากองเชียร์มันจะลดลงฟุตบอลไทยมันจะ drop ถ้าเราตกรอบเอเชีย แล้วทีนี้เรายอมรับนะว่าระดับฟุตบอลภายในเรายังสู้ยุโรปสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ เรามีนักเตะอยู่ในยุโรปในญี่ปุ่นเราจะต้องดึงมาครับ เราต้องแยกนะฮะทีมชาติไทยเราเป็นทีมโปรในการที่จะเดินทางนะครับไปสู่จุดเป้าหมาย เสร็จแล้วนี่แหละครับคือนะครับแรงผลักมหาศาลที่จะนำเงินนำทองนำการพัฒนามาสู่ทีมเยาวชนหรือการพัฒนาภายในในข้อที่2ได้ ในข้อที่1ของ Japan Way ระบุไว้ชัดเจนครับใน Quaternity นะ4ส่วนในการพยุงฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับ ให้สามารถดำรงอยู่ได้เพื่อเป้าหมายการเป็นแชมป์โลกเนี่ย ข้อที่1เขาเขียนไว้ชัดเจนครับ เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติครับ คำว่าเสริมสร้างความแข็งแกร่งเนี่ย กับคำว่า นะครับทำมิติการพัฒนาในทีมชาติมันต่างกันนะ ถ้าเกิดท่านดูตามอักษรเนี่ย นะครับ หรือ ถ้าเป็นภาษานักเขียนว่านิรุกติศาสตร์เนี่ย ภาษาเนี่ยเขาบอกว่าเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะให้กับทีมชาติชุดใหญ่นะ ถ้ามองภาพไม่ออกก็คือทำทีมโปร international นะในการแข่งขันกันนานาชาติเป็นทีมโปรนะ หรือเป็นทีมที่เป็นมืออาชีพ ก็คือเอานักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ย มาติดทีมชาติครับ ชัดเจน ไม่ได้มีข้อความไหนเลยนะใน Quaternity ของ Japan Way ในข้อที่ 1 ที่บอกว่า พัฒนานะครับพัฒนาทีม พัฒนาตัวผู้เล่น ให้ดีที่สุด เขาไม่ได้พูดแบบนั้น เขาพูดว่าเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมชาติให้ดีที่สุด นี่ผมพูดตัวอักษรพยัญชนะให้ฟังเลยนะว่าเขาเขียนว่าไง ถ้าเราตีความตัวนี้ออกแล้วเนี่ย ข้อที่ 2 คือการพัฒนาเยาวชนและการพัฒนาภายใน มันจึงคือคนละเรื่องครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะทำให้เราบรรลุจุดประสงค์ได้ทุกข้อนะ ทีมชาติไทยของเราจะต้องดึงนักเตะที่ดีที่สุดที่มีบัตรประชาชนได้จากทุกมุมโลกเข้ามาในทีมชาติไทยเราเดี๋ยวนี้ครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะเราเหลือไม่เหลือเวลาแล้ว ถ้าเราตกรอบเอเชียนคัพโดยที่เรามันยังไม่เริ่มทำโครงการนี้เนี่ย มันก็จะไปกลายเป็นการนะซ้ำเติมนะทำให้มันแย่ลงไปอีก ถึงแม้ว่าเราจะนะไม่พูดถึงเรื่องความเป็นจริง เราจะปกปิดมันไว้ขนาดไหนนะครับ แล้วเราจะมาพูดชมเชยยกย่องกันนะ แล้วก็สร้างฮีโร่ขึ้น แบบที่มันเป็นภาพลวงตากันอีกเนี่ย มันจะไม่ช่วยอะไรวงการฟุตบอลไทยเลย นอกจากคนที่ต้องมาแบกรับก็คือมาดามแป้งเท่านั้นครับ ที่จะรับภาระนี้หนักที่สุดในการไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ นะครับ ความสำเร็จในฟุตบอลซีเกม AFF หรือในระดับเยาวชนทัวร์นาเมนต์ลีกที่ทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะในฟุตบอลเยาวชนต่างๆ ที่มันจะเป็นระดับสมัครเล่นเนี่ย มันแค่เป็นเรื่องปลอบใจ ความชมเชยที่มันเป็นภาพลวงตาที่มันไม่ใช่ความจริง มันอยู่ในโหมดการพัฒนาทั้งสิ้นครับ และคนที่ต้องวิ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคนที่ต้องควักกระเป๋าตัวเอง คนที่ต้องแบกรับวงการฟุตบอลทั้งวงการเนี่ยก็คือมาดามแป้งคนเดียวจริงๆ ที่ผมนั่งดูตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องร่วมมือร่วมใจกันได้แล้วครับ ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรนะ ผมไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ผมนะครับก็เป็นคนที่ทำงานเป็นนะทำงานเป็นมองอะไรออก และผมมองแม่นด้วย และผมรู้ด้วยที่ผมพูดทุกคำว่าทำไงมันถึงจะสำเร็จ การรวมทีมโปรจากยุโรปเนี่ย มันไม่ได้ใช้เงินใช้ทองมากอย่างที่ท่านคิด ท่านเอาเงินไปทำนะครับ เกี่ยวข้องกับ การพัฒนาผู้ตัดสิน เอาเงินนะครับ ไปอุดหนุนเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอาเงินไปทำ หลายสิ่งหลายอย่างในสมาคมตอนนี้เนี่ย ยังมากกว่าที่จะมาทำโปรเจกต์นี้เลย โปรเจกต์นี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่กี่ล้านหรอก ผมคิดว่าความสามารถเป็นความสามารถระดับทั่วไปของสมาคมที่สามารถทำได้ทันที ทำได้ทันทีครับ เราไม่ใช่ไปโอนตัวเหมือนอินโดนะไม่ได้ไปโอนตัวเหมือนมาเลที่ต้องใช้เงินระดับพันล้านน่ะในการไปทำเรื่องแบบนั้นน่ะ เหมือนการสร้างลีกขึ้นมาลีกหนึ่งเลยนะทำแบบนั้นน่ะเราไม่ได้บอกว่าให้ทำแบบนั้น แต่เรากำลังบอกว่าให้ท่านเคารพสิทธิมนุษยชน และให้สิทธิ์กับนักเตะทั่วโลกที่เป็นคนไทย จุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ชำระล้างจิตใจเราเนี่ยให้กว้างขวางขึ้น และจิตใจเราจะเริ่มเปิดเข้าไปสู่ international หรือว่าหลักสากล ทำให้ทุกสิ่งอย่างมันค่อยๆคืบคลานเข้ามาในจิตใจของเราทุกคนและนักฟุตบอลว่าต่อไปนี้เราต้องสู้กับชาวโลกแล้วนะ เราจะมาปิดประตูหลอกตัวเองอีกต่อไปไม่ได้ จุดนี้มันไม่ได้ใช้เงินมหาศาลอะไรครับ เพราะว่านักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่นะครับพิรวัตรฟินบาว จูดเบลนะครับ นักเตะอย่างเอเดียนสคอกมานะครับเฟลิกพาเช่ถ้าเราเจรจาดีๆเนี่ย ผมคิดว่าเขาจะมาในนามนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนในแผ่นดินแม่เขา มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปซื้อตัวมาเหมือนทีมสโมสร หรือเราจะไปซื้อตัวมาเหมือนตัวโอนของชาติอื่นเขานะ แต่เราไม่ยอมทำตรงจุดนี้ เพราะเรานะครับมีเส้นแบ่งและมีอคติต่อนักเตะลูกครึ่ง จุดนี้นะครับเป็นจุดที่มันบาปอยู่เนี่ย ถ้าเราเปิดใจและทำแบบนี้นะ และไม่ต้องมากลัวว่าเด็กๆของเราเด็กลูกหม้อเราเด็กในไทยเราจะไม่ได้ขุดได้เกิดเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ คิดแบบนั้นนะคิดผิด ถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าสู่วงวนวังวนเดิมอ่ะจุดนี้จริงๆเป็นเรื่องใหญ่เลยที่มันเป็นเมนเลยที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนเนี้ย ถ้าทุกคนนะทำจิตใจบริสุทธิ์และเข้ามารวมใจกันมองณจุดนี้ร่วมกันเนี่ย และรีบทำตั้งแต่วันนี้นะครับ ต้องกราบขออภัยเพื่อนทุกคนนะครับ ช่วงนี้ช่องผมนะ ยอดวิวดีไม่ดีผมไม่รู้นะ แต่ผมพยายามจะพูดเรื่องนี้ นะครับแทบจะไม่ห่วง ยอดวิวตัวเองเลยว่า เพราะผมห่วงฟุตบอลไทยจริงๆ เพราะว่าเรานั่งดูตรงนี้ หลายคนเขาบอกว่าคุณพระคินทำไมไม่พูดถึงเรื่องนะเจ้าฟ้องไปเล่นอยู่จูบิโลอิบาตะ แฟนเขาฮือฮากันทำไมไม่โปะแบบนี้ใส่หน้าปก ฟ้องฮีโร่คนใหม่ทำไมไม่ทำแบบนั้นจะได้ยอดวิวเป็นหมื่นเหมือนเขาผมไม่ทำหรอกครับ เพราะผมคิดว่าเนี่ยความเป็นความตายของฟุตบอลไทยเราเนี่ยทีมชาติไทยของเรามันอยู่ตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องพูดกันเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆที่นั่งฟังผมมาจะมีคนเข้าใจอยู่ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ไม่เข้าใจนะบางคนก็เข้าใจไปไกลกว่าผมด้วย อาจจะเก่งไปมากกว่าที่ผมคิดได้ด้วย แต่มันเป็นจำนวนน้อยมากครับ แต่ที่ผมพูดเนี่ยเพื่อที่จะไม่จำเป็นจะต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นโค้ชทีมชาติหรือเป็น ผู้ใหญ่ในสมาคมมาเข้าใจเรื่องนี้หรอกครับ แต่ถ้ากระแสเสียงผมเนี่ยทำให้แฟนบอลไทยหลายๆคน เริ่มเข้าใจภาพที่แท้จริงในการเดินทางไปสู่ฟุตบอลโลก และการเดินทางไปสู่ระดับสากลของช้างศึกเนี่ย ผมก็ดีใจแล้วครับพูดคลิปหนึ่งมีคนเข้าใจเพิ่มขึ้น5คน พูดคลิปหนึ่งมีคนเข้าใจเพิ่มขึ้น3คนผมก็ดีใจแล้วครับ และณวันไหน นะครับด้วยความเพียรพยายามของผม ถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นใจกันนะ เรามาพูดกันด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับไม่มีอะไรเคลือบแฝงเลยไม่มีผลประโยชน์อะไรไม่มี ความอยากจะทำอะไรเพื่อชื่อเสียงผมไม่มีครับ ถ้าช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์กันแล้ว มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีเพื่อนคุยกับเพื่อนปรับความเข้าใจกัน ครอบครัวฟุตบอลหรือทัศนคติที่ตรงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น เหมือนญี่ปุ่นเขาต้องการ10 ล้านคนนั่นแหละ เมื่อมันเพิ่มขึ้นในจุดนั้นแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น Japan Way เนี่ย เขาจึงเขียนว่าข้อที่1นะ Quaternity เนี่ย ข้อที่1คือ ทำทีมชาติให้แข็งแกร่งที่สุด นะชัดๆเลยนะเขาไม่ได้บอกว่า สร้างทีมชาติหรือ เอาเด็กมาพัฒนาในทีมชาติเขาไม่บอกนะ เขาบอกว่าสร้างทีมชาติให้แข็งแกร่งที่สุด ก็สรุปง่ายๆคือทีมโปรนั่นแหละ ทีม professional นั่นแหละทีมอาชีพ ข้อที่2คือการพัฒนาเยาวชนและการพัฒนาภายในข้อที่3การสร้างโค้ชให้พอแล้วก็มี passion ตรง ข้อที่4นะครับสร้างความเข้าใจในรากหญ้า และการประชาสัมพันธ์เพื่อจะให้มุ่งไปสู่เอกภาพจุดเดียวกัน ก็คือมีมุมมองที่ถูกต้องที่สุดเหมือนกัน นะครับนี่คือเอกภาพของ Quaternity 4 ส่วนของ Japan Way ครับ ถ้าเราเข้าใจจุดนี้แล้วใจเราจะสบายเบาๆเลยแล้วเราก็ทำง่ายๆเลย easy easy ทำให้ทีมไทยเราไปสู่ระดับเอเชียได้ทันที ด้วยการเปิดโอกาสให้นักเตะที่ดีที่สุดที่เขาสามารถถือบัตรประชาชนไทยได้ ตามพรบสัญชาติปี 2508 นะประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วว่าบุคคลใดก็ตามแต่นะที่มีคุณพ่อหรือคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เทปนี้จะต้องบอกว่านัก
นะครับเป็นคนไทย
ทีมเยาวชน
บุคคลนั้นคือ
ส่งต่อ
คนไทย 100% ได้รับสัญชาติไทย 100% ว่าด้วยสายเลือดตามสายเลือดนะ
แต่สิ่งที่ผมกำลัง
ไม่ได้อยู่ที่การย้ายที่อยู่หรือการทำคุณงามความดีไม่ใช่
ในยุคใหม่
นี่คือเป็นคนไทยโดยสายเลือดครับ
ที่คล้าย
สรุปแล้วลูกครึ่งคือคนไทยครับ และเราไม่ได้ไปโอนตัว
นะครับ
แต่ถ้าเราไม่ทำข้อหนึ่งแล้วแรงเหวี่ยงที่จะพัฒนาภายในมันจะไม่มี เพราะ
ถ้าเรามาเทียบ
นะครับทีมชาติญี่ปุ่นเข้าไปฟุตบอลโลกก่อนจะสร้าง Japan Way ทีมชาติญี่ปุ่นเขาพุ่งไปบอลโลกได้ก่อนที่เขาจะพัฒนา
ที่ไม่ทัน
เยาวชนและลีกภายในเขาแข็งแกร่งเหมือนณวันนี้
เพราะเรามีผู้ติด
ทีมชาติญี่ปุ่นได้วิธีการเล่น press
เขาเรียกว่า
นะครับได้วิธีการเล่นแบบฉับไวได้วิธีการเล่นแบบกระฉับกระเฉงและ
ไม่มันอยู่
ยกระดับการเล่นของฝีเท้านักเตะเขาในประเทศขึ้น
ถ้าเกิดว่า
และเขามีโอกาสไปแข่งอยู่ในยุโรปไปเล่นกับยุโรปเพื่อพัฒนาฝีเท้าเขาขึ้นอีกในชั้นเชิง
นะครับ
ญี่ปุ่นเขาพัฒนาภายในเนี่ย
ที่อยู่ต่างประเทศ
เขาทำให้เด็กเขามีความแข็งแกร่งขึ้นได้
ชาติ
เพราะแรงบันดาลใจมาจากทีมชุดใหญ่ของเขาซึ่งไปขับเคี่ยวในฟุตบอลโลกครับเขาได้แรงบันดาลใจ
นั้นเป็นคนไทย
ทีมชาติไทยหรือเยาวชนของเราเนี่ยถ้าชุดใหญ่จะไม่ไปถึงบอลโลกเนี่ย
นะ ท่านนะผม
ไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเลยที่ทำให้เด็กเราเนี่ยมีการเล่นแบบ press ดุดัน
ภรรยานะครับหรือ
และการ press ดุดันในบ้านเราหรือในเจลีกญี่ปุ่นมันไม่มากเพียงพอ
อาจจะเกิดที่อังกฤษหรือ
เอาพูดง่ายๆเหมือนท่านเป็นนักมวยเนี่ย
บอลเก่ง
ท่านเตะต่อยเก่งยังไม่พอครับ
ดีเลย
ท่านจะต้องไปอยู่สหรัฐอเมริกาหรือไปอยู่ในยุโรปเพื่อเขาจะสอนให้ท่านให้รู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า นะครับแรงส่งจากหมัดมันต้องส่งมายังไง footwork ต้อง footwork แบบไหนจิตใจต้องทำแบบไหนการเสียดสีกับนักเตะหรือนักชกที่สูงกว่า ในระดับโลกเป็นอย่างไร สิ่งนี้ไม่สามารถเรียนรู้ได้ในเจลีกในญี่ปุ่นสิ่งนี้ไม่มีสอนนะครับในไทยลีกหรือในประเทศไทย จะต้องไปที่นั่นจะต้องไปในจุดที่เขาเป็นมืออาชีพระดับโลกจริงๆ เพื่อจะไปวัดเขานะครับขึ้นเวทีต่อยเขาตัวต่อตัวนะ นี่คือสาเหตุที่ทำไมทีมชาติญี่ปุ่น ใช้นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปถึง 80% ในทีม 19 คนเกือบ 20 คนครับในรายชื่อ 26 23 คนเนี่ย มีนักเตะในญี่ปุ่นเพียง 3 คน 4 คนเท่านั้นที่ติดทีมชาติ และจุดนี้เนี่ยท่านก็เลิกเถียงผมสักทีนะเรื่องนี้นะ ผมพูดให้ฟังไม่รู้จะเคลียร์ยังไงแล้ว นะครับอย่าดันทุลังไปเลยครับสิ่งที่ผมพูดมาถึงที่สุดแล้วแหละ ว่าสิ่งนี้เราต้องทำทันทีต้องสามัคคีกันในชาติ นะครับแล้วก็ต้องไม่ต้องมาชมเชยผมหรือมายกย่องหรือว่ามาให้ชื่อเสียงอะไรผมไม่ต้องการครับ ผมทำทุกวันนี้ผมก็สวดมนต์อยู่แล้วผมก็ชอบทำบุญทำทานด้วย ถือว่าเราให้ทาง เขาเรียกว่าการให้วิทยาทานกัน เพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันรักกันเราต้องการเห็น ทีมชาติเราประสบความสำเร็จเราต้องการเห็นเยาวชนเราเนี่ยมีการพัฒนาในอนาคตเกิดนวัตกรรม เพียงเท่านี้จริงๆครับ ถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยกันแต่เราจะต้องไม่ไปต่อว่าใคร นะครับ และถ้ามันมีเหตุผลดีกว่านี้ ผมคิดว่าในขั้นตอนเนี่ย ผมเนี่ยเป็นนักทำงาน ผมรู้ว่าทำยังไงมันจะสำเร็จ เราจะต้องไม่ปักหัวพีระมิดลง นะครับเราต้องไม่ทำอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ เราจะต้องไม่ทำอะไรที่สักแต่พูด สิ่งที่ผมพูดมันทำได้ทุกอย่างเลยและมันจะเป็นเวไปสู่ความสำเร็จด้วย นะครับ ให้ท่านลองคิดดูดีๆแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ครับ แล้วก็หวังว่าคนไทยเราจะรักกันนะ รักกันแล้วก็เห็นแก่ประเทศชาติ เพราะว่าที่ผมพูดบ่อยๆตอนนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีเวลาแล้วครับถึงแม้ว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับเลยทัวร์นาเมนต์คิงคัพนะครับก็ยังไม่ทำทีมโปร และเราก็ไปพลาดท่านะเราก็เสริมทีมเข้ามาด้วยนักเตะ ระดับเอเชียอย่างพี่อุ้มเฉยๆนะ และเราก็อาจจะไปพลาดเสมอนะครับหรือแพ้สักแมตช์หนึ่งแล้วก็ตกรอบณวันนั้น ผมจะได้ไม่มีบาปในใจผมนะ ผมจะได้บอกตัวเองว่าโอเคนะช่วงนั้น ก่อนที่จะแข่งคิงคัพประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย ผมมีช่อง YouTube ผมได้ทำหน้าที่ผมอย่างเต็มที่ในการที่จะบอกในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ ให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ด้วยสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมหวังดีนะครับ ต่อน้องๆเยาวชน และวงการฟุตบอลไทย ผมจะได้ไม่บาปว่าผมได้ทำไปแล้ว ในสิ่งที่ผมควรจะทำในหน้าที่ที่ผมทำได้แค่นี้เอง นะครับ มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น มันเป็นอยู่ที่สภาวะนะครับว่าผู้ที่ฟังจะมีอคติต่อผมหรือไม่ ผู้ที่ฟังจะเห็นประโยชน์ของชาตินะครับ มากกว่าในสิ่งที่ตัวเองกำลังยึดถือหรือไม่ จุดนี้นะมันเป็นจุดที่ผมบอกไว้เลยครับ มันอยู่ที่ผลแห่งการกระทำหรือกรรม กรรมของประเทศเรากรรมของวงการเราทุกอย่างเป็นไปตามกรรมหรือสิ่งที่เป็นเหตุ นะครับถ้าเรามีกุศลบารมีดีมากพอเนี่ยทุกอย่างมันจะเกิดครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดเราก็ต้องปลงปล่อยวางว่าเออโอเคนะมันเป็นตามเหตุตามปัจจัยของมัน และเรามันคงต้องเป็นแบบนี้แหละครับ ตามเหตุผลของมัน ตามกรรมของมัน ก็ทำได้แค่นี้ แต่อย่างน้อยที่ผมพูดบ่อยๆตอนนี้เพราะเราเหลือเวลาแค่2-3เดือนเราจะแข่งคิงคัพแล้ว ถ้าเราไม่ทำทีมโปรตั้งแต่ตอนนี้นะครับ แล้วค่อยไปทำธรรมนูญฟุตบอลตอนปีหน้าก็ได้ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้จะเกิดปัญหาขึ้นอีกมากมาย ซึ่งผมพูดตั้งแต่เรื่องเอราวันกาเดเย่นะครับมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะครับ ตั้งแต่แข่งกับศรีลังกา พูดมานานแล้วครับเพียงแต่ว่าผมยังไม่พูดไม่ตรงเหมือนช่วงนี้ผมพูดตรงมาก แต่ผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมอย่างถึงที่สุดแล้วครับ และผมจะทำหน้าที่ต่อไปนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เอราวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมบีแพทริกกุสตาสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร